สบายดีทุกคน กลับมาอีกครั้งเนาะ หลังจากที่เอาใส่ปะไว้เมื่อวานเมื่อวานนี้ บังลัน บังแรกแหกหมานหมานอยู่บ่ล่ะ ปรับบ่เนาะ มาเบิ่งใช่นะ มันหล่นเบิ่งดู อ๋อดัง บังแรกจะ ปรับแล้วเนาะ แน่นอนแน่นอนแสแสดงว่าหมายนี่ บ่มีผิดหวังหมายนี่กะ อืมนะเบิ่งบาดนี่ ตรงแยงเฮาดิ
อยู่บ่รถ
อยู่บ่รถ
ยังอยู่ออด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 
อ๋อ
ยังอยู่ได้ผลสูงนะถูกจุด
ตัวใหญ่นี่กว่าเนาะ
อู้ทำที่เราผาบ่
ฮะ ห่วย ช้ำดำผามันก็
ทำน้ำคัดมันนะนะ
มันก็ ช้ำดำผามันก็โชคแล้วแหละมื้อนี้
บ่ซ้ำดอกจะฟังมาคูณไผจัก นับยำเขาโซจู แม่น
อันดี เห็นบ่ ได้การสองตัวเนาะ
แต่ตัวนึงตายบ่
อืมบ่ตายบ่ตายยังบ่สอง
ยังอยู่ อ่าโจจูก็ซ้ำในดาฟ้า
โอ้หมานพี่น้องหมาน เอาเขาลุ้นอยู่ในต่ออีก ยัง ยังมีให้ลุ้นหลาย ไป <coughs> ไป หาเลาะเลาะยามลั่นน้ำยามมื้อเช้า ไม้เก่าไม้เดิม คืออยู่บ่
นักเข้าไปได้หมด
มื้อนี้ได้ มิด โอ้ย มันเบิดเท่านั้นแล้วจัก เบิดเท่านั้นมื้อนั้นสองตัวได้เนาะมื้อนั้นเนาะ อ่ะอย่าอย่ามันยังมีลุ้นหลายอยู่ เป็นลุ้น ว่าตีสิกี่ลาย
บ่ได้ส่งตัวนี้บ่
<laughs> สิกี่ลายแห้งปานนั้นบ่ มาเบิ่งหมายเก่าหมายเดิมนี่ ลำเก่า ลำเก่าเมื่อนั้น
น้อย
น้อยเอา <laughs> น้อยเอา น้อยหลี <laughs> เอาเมื่อปล่อย เห็นว่ากันน้อยแท้น้อยว่า อืม เอาเอาแล้วเชื่อ นะ ปับ แน่นอนหลาย อืม ปับ มิด โอ้ยเลย
ไม่พูดแล้วละ
หมายร้อย หมายร้อยจะเอียนบ่ร้อย
น่าจะทันเลย
มันลุ้นใหม่อีก มิด บ่คือเนาะหมายใหม่นี่เนาะ คือมี
เด้อ ชัว
โอ้
กับหูตัวนี้ตายออกยาก
โอ้ตายเนาะ
ถ้าเราหาเข้านี่แล้วมันเข้าได้ตัวเดียวยิง
ถ้า อืม
มันตีกันหายเป็นหาย
อ่ะเพิ่มแล้วแต้มหนึ่ง ตัวใหญ่บ่
ยังไม่
ป้าบ โอ้ ออกบ่ได้ออกบ่ได้ สงสัยตัวเบลอเธอ ป้าบ
สองตัว
สองตัว
ตัวน้อยตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึง
โอ้นี่ มีตัวนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหมูนี่
เสือ
อืม ถือว่า
ประมาณแค่หมดนะ
สมควรอยู่แบบอันนี้ก็ เกือบโลมือนี้ก็ได้
ตัวนี้บ่มาเดี๋ยวนี้บ่
อืมตัวมีตัวมีตัวเดียวใหญ่กว่าหมู อ่ะโอเคครับนี่ ถือว่ามาละ